เปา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  ไม่นอนทับกันลูก
ไป อาสวนน้ำมาครับ แล้วเจอต้นไม้รูปหัวใจ และหนูไปเล่นกระเช้าครับ
ที่ไหนครับ
จำไม่ได้ครับ
เอา
มันมีต้นไม้ใหญ่ ๆ ที่เป็นรูปหัวใจครับ
เหรอ มีต้นไม้หัวใจด้วยเหรอครับ
แต่มันเป็นต้นไม้จริงครับ ไม่ใช่ต้นไม้ปลอมครับ
อืม
เมื่อวานไม่ได้ไปค่ะ
เหรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หยุดอีกค่ะ
แล้ว
เพราะวันวันนี้แม่ไปทำงานค่ะ
ค่ะ แล้วทำไมพี่นิกไม่มาโรงเรียน
มีน้ำมูกไหลค่ะ
น้ำมูกไหลอย่างเดียวเลยเหรอคะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่มา
เมื่อวานหนูหนูเมื่อวานหนูแอบไปเซเว่นตอนคืนหนูไม่เห็นกลัวผี
ไปกับใครคะ
ไปกับแม่ใหญ่อะ
กับแม่ใหญ่เหรอคะ ได้ซื้ออะไรมาบ้าง
แม่ใหญ่ได้ซื้อของเล่นมาให้น้อง
ซื้อมาให้น้องด้วยเหรอคะ
ไปเที่ยวเขาไปแลนด์มา
ฮะ
หนูไปเที่ยวเขาไปแลนด์มาค่ะ
ที่ไหนอะ
ไกลๆลิฟต์ค่ะ
ฮะ
ไกลๆลิฟต์ค่ะ
ไกลๆลิฟต์เลย โอ้ ไปกับใครอะ
ไปกับพ่อแม่ค่ะ
กับพ่อแม่
ใช่ค่ะ
พี่ใหม่ไปไหม โอ้โหทำไมไม่ชวนเลยอะ
หนูหนูไม่รู้ว่าบ้านคุณอยู่ไหน
อ่ะอยู่ตลาด
เหรอคะ ใครไปเก็บเอง
หนูจะไปเก็บเหรอ ไหวไหม
ไหว
ไหวไหมคะ
ไหว
อ่ะมาฝั่งนี้ ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องล้างนะคะ ครูล้างเองนะลูก